สวัสดีนะคะ วันนี้หน้าสดพอดูได้ไหมคะ <laughs> โอเค วันนี้พยายามเปลี่ยนวิวนะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดเนาะ จะได้มีวิวที่แบบผ่อนคลายสายตาบ้างนะคะ วันนี้ก็แบบพามาดู วิว แอบมาใช้สถานที่เนาะ <laughs> เพื่อให้ได้ผ่อนคลายสบายตา โอเคค่ะ วันนี้มากับหัวข้อ สี่ข้อนะคะ ที่ช่วยให้คน Sensitive หลับง่ายนะคะ นีน่ามองว่าเออในเพจนี้เนาะจริงๆก็ตั้งใจให้มันเป็นแหล่งของผู้ปกครองกับเด็กๆนะคะ แล้วก็เชื่อเลยว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนี่ยก็ คงอยากที่จะเอ่อเล่นกับลูกอย่างเต็มที่เนาะเออถ้าสมมติออกกิจกรรมออกมาเยอะๆเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะแบบโอ้อยากเอาไปทำกับลูกๆนะคะ ยิ่งช่วงโควิดด้วยก็เป็นช่วงที่มีเวลาเยอะเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าถ้าสมมติคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนอนหลับไม่สนิทนะคะ นอนไม่อิ่มเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เองก็คงจะรู้สึกว่าเออ แบบ ไม่มีอารมณ์จะไปเล่นกับลูกใช่ไหมคะ นีน่าก็เลยเออมองว่าเนี่ยส่วนตัวนีน่าเป็นคน Sensitive พอสมควรเลยนะคะ แล้วนีน่าก็คิดว่า เออจะมาแบ่งปันวิธีการที่น่าใช้วันนี้ก็มาสี่ข้อด้วยกันนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์มาแอบให้ดูด้วยนิดนึงด้วยค่ะ โอเคค่ะ เออ สำหรับข้อแรกนะคะ ที่น่ามองว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยเกี่ยวกับ เอ่อก่อนที่เราจะไปถึงการเติมวิธีการอะไรเข้าไปเนี่ย ขั้นแรกเลยก็คือการที่เราจะมีวิธีการระบายออกก่อนค่ะ เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเรามีเรื่องราวที่ เอ่อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ เราควบคุมได้บ้าง ควบคุมไม่ได้บ้างผ่านเข้ามาใช่ไหมคะ มันก็อาจจะทำให้เราแบบรู้สึกเครียดหรือรู้สึกแบบว่ามีอะไรหลายๆอย่างสะสมนะคะ นี่น่าอยากจะบอกว่าข้อแรกเนี่ยคือการที่เราสามารถระบายได้นะคะ เออ เทคนิคที่น่าใช้ในการระบายนะคะ วันนี้น่าเอามาสองอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือการที่เราเอ่อสามารถมีพื้นที่ปลอดภัยที่ไม่มีใครมาคอมเมนต์ในสิ่งที่เราทำได้ แล้วเราก็สามารถที่จะพูดระบายคนเดียวเนาะ ร้องเพลงคนเดียวก็ได้ หรือว่า หรือว่าพูดคนเดียวก็ได้นะคะ ก็คุยกับตุ๊กตาอะไรไปก็คงไม่มีใครว่าเนาะว่าเราแบบเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะ พูดระบายออกมา หรือว่าเราจะใช้วิธีการ เปล่งเสียงก็ได้นะคะ แบบโดเรมีไล่ขึ้นไปจะเสียงเพี้ยนไม่เพี้ยนไม่เป็นไร แต่ว่าเราได้ปล่อยเสียงหรือพลังงานที่มันคั่งค้างออกมาได้นะคะ อันนี้ก็คืออันแรก ให้รถไฟผ่านนิดนึงนะคะ อันที่สองก็คือให้ เอ่อสะบัดร่างกายค่ะ เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเต้น จะเป็นโยคะ จะเป็นเคลื่อนไหวเฉยๆ เคลื่อนไหวตามจินตนาการ เคลื่อนไหวออกกำลังกายแบบอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการเหมือนปล่อยพลังงานที่ค้างค้างออกไปเป็นลำดับแรกค่ะ โอเคค่ะ สำหรับข้อแรกก็จบไปแล้วนะคะ บางทีเนี่ยพอเราทำข้อแรกแล้วก็จะเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วก็จะเริ่มง่วงขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ น่าก็อยากจะเชิญชวนให้ เอ่อ หน้าอุปกรณ์เลยดีกว่า <laughs> นี่ นี่น่ามีอุปกรณ์จริงๆอันนี้ได้มาจากคุณครูของนีน่าอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ ยิ่งเป็นคุณหมอหรือว่าเป็นแบบคนที่เอ่อสาย entertainment สายการโรงแรม service อะไรที่จะนอนไม่เป็นเวลาเนี่ยนะคะนีน่าก็อยากจะแนะนำมากๆเลยก็คือซิลิโคนที่อุดหูนะคะ การที่เราแบบบางทีเรานอนไม่เป็นเวลาเนี่ยมันมันสำคัญมากๆเลยว่าการที่เราจะหลับในหนึ่งครั้งเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องสนิทมากๆนะคะซิลิโคนที่อุดหูเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราสามารถนำไปไหนมาไหนได้นะคะ ไม่ว่าจะไปไปแคมป์หรือบางทีเราจำเป็นที่จะต้องไปสถานที่ที่เรา ไม่สามารถควบคุมควบคุมเสียงหรือควบคุม เอ่อไม่สามารถควบคุมกระจกในห้องให้มันเป็นแบบกันเสียงได้นะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ สามารถแบบอุดหูเข้าไปได้เลย มันจะเป็นซิลิโคนที่สามารถปั้นได้นะคะ มันจะปรับให้เข้ากับ รูปหูของแต่ละคนเลยนะคะ เอ่อนอกจากนี้นะคะ ถ้าสมมุติใครแบบว่าเจอคนที่มีเสียงกรนนะคะ ครอบครัวที่มีเสียงกรนเนี่ยก็สามารถใช้สิ่งนี้ได้ด้วยเหมือนกันถึงแม้ว่าถ้าในระยะที่ใกล้มากๆอย่างคนที่เป็นเสียงกรนอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะ ไม่ได้กันเสียงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่ามันก็จะสามารถแบบ ทุเลาลงไปได้ในระดับหนึ่งเลยอ่ะเนี่ยมันจะปั้นได้แล้วก็อุดเข้าไปในหูนะคะ ถ้ารู้สึกอึดอัดนะคะ ก็ไม่ต้องอุดเข้าไปลึกนะคะ ถ้า ถ้ารู้สึกแบบว่าไม่ค่อยชินในช่วงแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่น่ากลัวนะ มันไม่มีทางหลุดเข้าไปในหูนะคะ เพราะว่าความใหญ่ของก้อนมันอะมันใหญ่กว่ารูหูมากๆเลยนะคะ ไม่ มันจะไม่หลุดเข้าไปนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งเนาะ ใช้ได้เลยสำหรับแบบใครที่ต้องอยู่ร่วมห้องกับใครที่แบบกรนอะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าไปแคมป์ไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่สามารถควบคุมสิ่งแวดล้อมได้ แต่ว่าเราก็ Sensitive กับเสียงอย่างเงี้ย เราก็สามารถเอาไปอุดหูได้นะคะ นี่ก็เป็น เอ่อหนึ่งวิธีที่สามารถสามารถเอาไว้ใช้กันได้นะคะ รถไฟขับมาผ่านไปผ่านมาช่วยเราไลฟ์ด้วยด้วยนะคะ นี่เลย โอเค อ๋อ แล้วก็ในระดับที่สำหรับเพื่อนแบบเพื่อนบ้านหรือเพื่อนข้างห้องส่งเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ อัด ใส่อันเนี้ยอัดหูเข้าไปนะคะ ก็จะเงียบสนิทเลยไม่ได้ยินเลย เพราะว่ามันไกลไกลประมาณหนึ่งเลยใช่ไหมคะ อืม แต่ว่าถ้าในระยะใกล้อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ช่วยลดลงไปได้เยอะเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าอุ้ยแอบโชว์แล้วนิดนึง เป็นสิ่งที่น่าทำขึ้นมาเองนะคะ ด้วยความที่น่าเรียนการโรงแรมเนี่ย บางทีเนี่ยเราเรานอนไม่เป็นเวลาเนาะ บางทีแบบมันก็เปลี่ยนเวลาไปไปมามาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เออเราต้องการการพักผ่อนนะ เพราะว่าอย่างการโรงแรมเขาก็บอกใช่ไหมว่า service mind เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใช่ไหม อารมณ์ที่เราไปเจอกับลูกค้าสำคัญที่สุด ก็จริงค่ะ แต่ว่าเออแล้วแล้วเราล่ะ <laughs> บางทีเรานอนไม่พอแล้วก็ง่วงแล้วก็งอแงใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่าเออเนี่ยการที่เราแบบมีตัวช่วยทำให้เราหลับเต็มที่เนี่ยเราก็จะ service mind ได้เต็มที่ดูแลลูกค้าได้เต็มที่โดยที่เออเราไม่ต้องฝืนตัวเองไม่ต้อง fake ไม่ต้องแกล้งทำเพราะว่าเราอารมณ์ดีจริงๆเพราะเรานอนหลับมาดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าก็เลยเออตอนนั้นน่ะ คือรู้แล้วแหละว่าแสงไฟเนี่ยมีผลต่อการหลับสนิทหรือไม่หลับสนิทนะคะ เพราะว่าถึงแม้เราจะรู้สึกเออเราก็หลับได้แหละ แต่บางทีสมองของเราอะเขาไม่ได้รู้สึกหลับเต็มที่บางทีมันทำให้เราฝันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นอะการที่เราอะมีอะไรที่ทำให้มันมืดอย่างเงี้ย ถ้าใครมีสามารถติดตั้งผ้าม่านได้ก็ติดเลย แต่ถ้าบางทีเราไปแคมป์หรือบางทีเราไปวัด หรือบางทีเราไปอยู่อย่างตอนไปเรียนต่างประเทศเงี้ย เด็กการโรงแรมต้องเปลี่ยนที่พักบ่อยมากแบบปีหนึ่งห้าครั้งเปลี่ยนห้องนอนอย่างเงี้ย คือแบบบ่อยมากอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งการที่เรามีอุปกรณ์คู่ใจเนี่ย นอกจากเราจะไม่ต้องไป ทำกำแพงบ้านใคร <laughs> เป็นรูโดยการไปเจาะผ้าม่านหรือว่าเราไม่ต้องทนอยู่กับแสงอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ คือเราเราก็ไม่ต้องไปทนกับสิ่งเหล่านั้นอะแต่ว่าเราเองก็แบบมีทางออกที่ทั้งถูกแล้วก็ง่ายสะดวกพกพาได้นะคะ ก็คือ simple มากๆคือผ้าปิดตานี่เองค่ะ นี่ตอนนั้นอ่ะจริงๆอ่ะมันจะมีอันที่นีน่าแบบเพิ่งเริ่มทำเลยนะ คือนีน่าไม่ได้แบบคือนีน่าประดิษฐ์เองเลยอ่ะ คือไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้โหมีความเชี่ยวชาญทางด้านการเย็บผ้านะ แต่ว่า เออก็มีความรู้สึกว่ามันจำเป็นมากๆ เพราะตอนนั้นอ่ะห้องพักหอพักของนีน่าคือมันอยู่ข้างๆผับ แล้ว แล้ว แล้วเสียงมันดังหนึ่งใช่ไหมอืมเสียงมันดังหนึ่งแล้วก็สองก็คือ เออ แสงอ่ะมันเข้ามาตรงมุงลวดอะไรเงี้ยสิ่งที่น่าทำตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็แบบโควิดด้วยไม่รู้จะไปไหนอะไรเงี้ยแล้วมีผ้าอยู่ผืนหนึ่งที่เคยซื้อมาก็ไปเอาผ้านั้นอ่ะมาแล้วก็แบบเปิด YouTube เลยแล้วก็ตัด ตัดตามที่ YouTube สอนแบบ ดี ไอ วาย ง่ายๆแล้วก็เย็บแค่ให้มันติดกันนะไม่ได้แบบต้องสวยงามเป๊ะเวอร์อ่ะก็ก็เย็บให้มันติดกันแล้วก็ตอนนั้นมีเชือกกางเกงใช่ไหม เชือกกางเกงที่ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ ก็ดึงเชือกกางเกงออกมาเลยทำมาเป็นสายคาดแล้วก็แบบเย็บนอนเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่งก็มันก็ช่วยชีวิตได้มากเลยนะคะช่วยทำให้เรานอนหลับได้ลึกแล้วเราก็ไม่ ไม่ไม่ได้อารมณ์เสียอะไรระหว่างวันเพราะเรานอนอิ่มอ่ะเออใช่เนี่ยค่ะแล้วทีนี้มันก็นี่น่าก็พัฒนาขึ้นมานะคะอันนี้ก็ทำใช้เองเนาะยังไม่ได้มีขาย ก็มันก็อาจจะไม่ได้แบบรูปร่าง <laughs> รูปร่าง perfect เพราะว่าอันนี้เย็บด้วยมือแบบเย็บเล่นๆสนุกๆนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือผ้าเนี่ยเป็นผ้าที่กันแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะจริงๆอ่ะอยากให้ดูมากเลยเดี๋ยวไว้จะถ่ายรูปให้ดูใต้โพสต์นะคะว่าเออเนี่ยกันแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แม้แต่เอาไฟฉายกล้องเนี่ยนะคะมาวางข้างหลังก็ยังไม่เห็นเลยนะเออคือมืดมากนะคะแรกๆสำหรับคนที่ใส่เข้าไปแล้วมันยังไม่ชินเนาะก็แบบใส่แบบให้ไม่ให้มันปิดตาหมดก็ได้ใส่ไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็ถ้าค่อยๆแบบชินปรับก็ค่อยๆปรับ ลงมาลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ ได้วิวแต่ไม่ได้เรื่องเสียงอ่ะไลฟ์อันเนี้ย <laughs> ไม่เป็นไรเนาะโอเคค่อยๆปรับกันไปดูวิวดูวิวให้ชื่นใจนะคะ โอเคเนี่ยนะคะก็คือเป็นเป็น เอ่อเป็นผ้าที่น่าทำเองข้างหลังเนี่ยตรงนี้มันเป็นยางยางยืดได้ก็คือเป็น free size คือใครก็ใส่ได้เนี่ยเห็นไหม ยืดได้ยืดได้แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ ใส่ให้ดู โอ้ยใส่ยังไงมีมือเดียว ใส่ไม่ได้ <laughs> ใส่ไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ไม่เอาอะ <laughs> ไม่เป็นไรก็คือเนี่ยนะคะก็คือเป็นเป็น เป็นผ้าปิดตาที่น่าทำขึ้นมาเองก็จริงๆใช้ได้ทั้งอยู่ในบ้านแล้วก็ตอนไปทริปได้เลยอ๋อโอเค โอ้ยเหนื่อยขอพักแป๊บนึงนะคะให้ดูวิวพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันในวันนี้โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะได้พระอาทิตย์หน้าเราก็จะดำนิดนึงนะคะ นี่โอเค มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะถ้ายังรู้สึกว่าโอเคระบายก็ระบายแล้วแสงก็ปิดแล้วแล้วก็แบบ เออ หูก็อุดแล้วแล้วยังรู้สึกนอนไม่หลับนะคะนีน่าอยากจะแชร์เทคนิคเทคนิคหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของจิตใจแหละเออก็คือแบบอาจจะใช้การแบบลงมือทำนิดนึงก็คือว่า ให้ ให้โฟกัสอยู่ที่หนึ่งอย่างนะคะหนึ่งคำที่จะไม่ไม่กระตุ้นความโกรธไม่กระตุ้นให้เราจินตนาการเพิ่ม ไม่กระตุ้นให้เรารู้สึกอยากได้มากเพิ่มมากขึ้นนะคะ อืมอย่างเช่นอย่างเช่นอันนี้เราไม่แบบถ้าสมมติเราเราบอก หนึ่งคำคือคำว่าคิตตี้อย่างเงี้ยพอพอเราคิดคิดเริ่มอยากได้ตุ๊กตาคิตตี้แล้วคิดฟุ้งต่อไปแล้วเอออันนี้ไม่ได้นะคะหรือถ้าสมมติแบบว่าเป็นหนึ่งคำแล้วแบบเราใช้คำหยาบขึ้นมาอย่างเงี้ยเออเราก็แบบนั่งพูดคำนั้นไปเรื่อยๆแล้วเราโกรธหรือเรานึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เราโกรธขึ้นมาอันนี้ก็ไม่ work นะคะอันนี้เราจะเสนอก็คือว่า อย่างเช่นที่เขาชอบใช้กันหนึ่งคำโฟกัสอยู่ที่หนึ่งจุดก็คือ เอ่ออย่างเช่นพุทโธใช่ไหมธัมโมสังโฆใน basic ใช่ไหมเออก็ใช้ได้นะคะหรือว่าจะใช้อะไรดีอะ เออบาง อืมใช่ก็เนี่ยแหละ <laughs> นะโมสังโฆนะโมนะโมนะโม <laughs> อะไรก็ได้ หรือถ้าเป็นศาสนาอื่นก็ใช้คำของตัวเองโอมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะโอม ฮึมฮัมอะไรก็ได้แบบหนึ่งคำโฟกัสหนึ่งคำที่ทำให้เราแบบ เออเออแบบไม่ได้คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นต่อไม่ได้โกรธต่อไม่ได้อยากได้ต่ออันเนี้ยก็ได้นะคะเป็น พอทำไปเรื่อยๆอ่ะสักพักมันก็จะหลับไปเลยนะคะอืม อ๋อแล้วก็แถมให้นิดนึงถ้าเรารู้สึกว่าเออแบบวันนี้แบบใช้สมองมาเยอะแล้วคิดเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราใช้เรามานั่งแบบ เอ่อ อะไรนะมานั่งแบบใช้โฟกัสคำหนึ่งคำอะไรเงี้ยไม่ค่อย work นะคะก็ก็ ใช้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นร่างกายก็ได้เปลี่ยนเป็นแบบว่าเออแบบเหมือนถ้าตอนเด็กก็ตบตบก้นใช่ไหมคะเออนี่แล้วก็ตบแขนตบหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยกลับอยู่ที่ร่างกายแตะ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 สักพักหนึ่งมันก็จะค่อยๆแบบ cool down แล้วก็หลับไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เออก็มาสี่เทคนิคเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวขอทวนอีกทีนึงนะคะอย่างแรกก็คือการระบายนะคะอย่างที่สองก็คือ เอ่ออุดหูด้วยซิลิโคนที่อุดหูนะคะ นะคะอ่ะให้ดูรูปอีกทีนึงนี่นะคะจริงๆแล้วมันมีหกอันแต่วันนี้น่า น่าใช้ไปแล้ว ระบายซิลิโคนแล้วก็ผ้าปิดตานะคะอันที่สามแล้วก็อันที่สี่โฟกัสอยู่ที่หนึ่งจุดนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกๆคนไปก่อนนะคะหวังว่าจะรู้สึกผ่อนคลายกับบิวที่เรานำมาฝากในวันนี้นะคะ ต้องขออภัยถ้าเรื่องเสียงยังไม่ค่อยลงตัวนะคะแต่ว่าวันนี้ก็พยายามเอาวิวให้รู้สึกแบบผ่อนคลายมาให้ทุกๆคน แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าหรือไลฟ์หน้าค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย